สวัสดีครับ นี้พามาชม CBR 650F ปี 2018 นะครับผม คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ รถเป็นสีดำนะครับผม ชุดสีสวยนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีรอยข่วนแมวเลยนะครับผม ไม่เคยล้ม ไม่เคยชนนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ สภาพก็คือมาแค่ท่อเท่านั้นเองนะครับ ยางหน้าหลัง Pirelli Angel นะครับผม ดอกเต็มๆ แค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับ ท่อจะเป็นปลาย Arrow นะครับ เป็น slip-on นะครับ มีครอบเครื่องคาร์บอนซ้ายขวามาให้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นชิวหน้าแต่งสีดำนะครับ คันนี้ดาว 25,000 นะครับ เครดิตดีออกรถ 25,000 จบทุกอย่างนะครับผม ผ่อน 4,900 4 ปีนะครับผม เป็นกรุงศรี คันนี้ได้กุญแจ 2 ดอกมาดูกันหน่อยนะครับ กุญแจ 2 ดอกไม่น้อยมาก ไม่ 26,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม มาเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันดีกว่า ตามสไตล์สี่สูบนะครับผมลั่นๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับปรึกษาเคสฟรีนะครับผมทักไลน์ผมมาได้เลย เดี๋ยวทิ้ง ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ